Hello everyone. Uh, I'm for teaching Lao language words a day. Uh, today, uh, example, นัว นัว is meaning delicious.
อูมามิ
Uh, and umami. <laughs> Number two, uh, Lao language number two.
จะไง จะไง
จะไงฮะ
จะไง
เขมร
คัมโบเดีย
เขมรกัมพูชาอันนี้เป็นการทดลองวิดีโอนะคะของกล้อง Samsung Note สาม ว่ามีประสิทธิภาพดีไหมเอ่อมีการปรับแสงหรือว่ามีการบันทึก มีการสะดุด เห็นสิวทุกเม็ดไหมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่ปั๊มอำนาจเจริญ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ไบสไมคลินิก เพื่อทำฟันนะคะ วันนี้ก็จะได้เปลี่ยนสีฟันนะคะ แล้วก็จากสีเนี้ยเป็นสีอื่น แล้วก็จะมีการดึงฟันนะคะ ส่วนของ my husband อาจจะต้องถอนฟันออกนะคะ เนื่องจากว่ามันเยอะเกินไปทำให้คีนหูคีนตาของคนที่มีฟันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อืม ก็ลองดูค่ะว่าหมอจะตัดสินใจยังไงนะคะ ส่วน my เอ่อ ส่วนมีก็จะทำเกี่ยวกับดึงฟันข้างล่างนะคะ ให้มันเข้าจากที่มันเหยิน ประสิทธิภาพกล้องเขาก็ดีนะคะ ใครที่ยังไม่มี Samsung Note สาม ไปรีบรีบรีบไปซื้อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาก็เท่าเดิมอะค่ะ Goodbye.